นะ ขอสาธุเจ้ายกเลืองตามเรื่องน้ำทะเล ขอแสดงไปตามบทกันต่อไปทางนางนะ สองใหญ่ตาได้เตรียมพร้อมสิเดินทางดันดง ตาสินใจลงกรุงสัมภาระดอกเครื่องตอน มาหุ้มทอนดอกไก่กอง นะของฝากจากพี่น้องมีหลายหลากหน้าประการจากข้าวสารจากแนวกินหาบจนวินเสียสาย หมายสถานีตน เมืองอุบลรถไฟลองจนหลังกงคอ น้องได้ห้องว่าปวดเอว นะเสียงท้องไก่สว่างแล้วกะแจ้งสองอรุโน เมื่อยังโขเท่าใหญ่เอ้ยหอดสถานีแล้วนะฟังเสียง เซลเซลจนสถานีเมืองอุบลซื้อตัวแล้ว
เท้าแม่เฒ่าเอ้ย
นี่อย่างเงี้ย
อันข่อยไปซื้อตั๋วว่างหันว่าผู้ขายตั๋วมันคือว่าจังซี
มาไหน
มันว่ารถมันว่าฮอดกรุงเทพเด้
มันมากรุงเทพ
ข่อยการไปเบิ่งมันก็บ่ฮอดกรุงเทพเด้
รถไฟเนี่ย
มันจะจอดสถานีสุดท้ายสถานีรถไฟหัวแมวพงพะนะ
โอ้ยแต่มันบ่ฮอดกรุงเทพไปยังจะเป็นเงินหัวมันจะน่ะเท่าไปนั่งรถบัสโกโก้หัวน่ะไป ไปก่อนไปบอกเขาสอบคนเท่า
แต่ข่อยก็บอกมันไปจังซั่นน่ะแต่ข่อยสิพาเมียข่อยไปบขสดอกไปรถนั่งรถบัสมันก็วางซี่ได้บัด
วางไหน
ไปรถไฟไงรถบัสมันก็บ่ไปส่งเจ้าฮอดกรุงเทพดอกพะนะ
เอาว่าใจอีกบัด
ฮอดหมอชิตพะนะ
โอ้ยก็จะนั่งรถไฟก็จะบ่ฮอดก็จะไปหารถบัสก็จะบ่ฮอดอีกอยู่
ตกลงเขาไปใส่
บ่นั่งก็รถไฟล่ะเท่าสนับก็จะขั้นแง่ ไปยังก้มดันก็เกินไปเท่าไป
เขาจะไปหารถต่อเอาเนาะ
บอกเขารถเอานั่งนี่ละ
ซื้อตัวแล้วก็ขึ้นขี่ ได้6 โมงพอดีเสียงรถไฟเปิดโบดกองขบวนเคลื่อนเจ้าไตลัง นะยินแต่เสียงปึงปังกะลังลันเป็นจังหวะ พอ ลอพอ กะเลยกามกะเล่งกะเร็วสิพากะใหญ่กะเสียงโวยไว้น้ำหองกะน้ำกันเป็นตานาย นั่นแม่นละเสียงคนขายข้าวหมูแดงและน้ำส้มนมหอนอยู่รถไฟ นะขบวนรถกระเคลื่อนใหญ่ศรีสะเกษสุรินทร์นะบริลัมย์จังหวัดกระทรวงกระเสียวเสียวห้องจักไข่ของเหล็กไข่ส่งนะขนมปังปิ้งบะหมี่รถไฟจอดสถานี สาวกันตื่นกระดิ่งน้อยตาละหอยเจ้าอ่อนหวาน นี่นะนี่แม่นแถวทินทานนะข้าแม่นอยู่บนไทยเลี้ยงบองภาษาพงงไปเสียงเบา อีกว่านั้นก็เลยเข้า สถานีลำไปมา ถึงโคราชกะบอนเบือง เมืองบ้านแม่ยา มู นะประวัติศาสตร์จะลึกไว้ยังโกโก้คนย่อยกสรรเสริญเก่งเหลือเกินคนยิงโม ศัตรูให้หนีภัยจนชาวเมืองกระทั่งไข่หัวจักดีทวนทีเอิ้นว่าเท่าสุรนารีอนุสรณ์กะลูกปันดอกเห็นแล้วว่าซื่นสม นะเห็นอยากไปกับก้มดอกเขาซาอยู่กลางเมืองหน่อยหนึ่ง เสียง สัญญาณบดรถไฟดังกองยินแต่เสียงอยู่ในห้องกระตึงตั้งดอกกันที เฮียมานั่ง เขายามียาเดแขนออกป้องเยี่ยมระวังไว้อย่าสะพือ นะอย่าสะเงือกเธอเลอข้อสิขาดจะลุดหายสองตายาย ย่อเจียกะซองกะเลขวนซ้ายบ่อยากอายเอามือสีเบิ่งยาย ต้นไม้แดนนะยายมีแง่แท้แลดอกเห็นแล้วซื่นสะอ่อน นะเลี้ยวเบิ่งนะทรงคือเสียแอนฟอนตัวโลดอ่อนกะใจอุกเขียดไปเห็นความทุกข์ก่อนสิเจอทั้งนาบ่เคยมาลงไก่บ้านภูมิสถานดอกบันทีเสียงรถไฟ ทุกคักคัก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 ปรูนปรูนทุกคักคักเสียงรถไฟ ดังจัง สี สวรรค์โอ นะ เมื่อ มนุษย์ โอ้ย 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 ละนี่ละยุงไอ้ยุงพอ เว้นกระสุนเสา ทินนกรกับไฟคำทั้งรถไฟเห็นเจ้านำควนขโมงกะเล็งหาวบ่ล้อซาเจ้าเลี้ยงไว้ นะอยุธยา กะเดียวได้กะเบียดใส่บางปะอินเน แม่ดาว เท้าเอ้ยโอ้ยมานอนทำไรเหยอยู่แถวนอกฮะ
โอ้ ยรถไฟยอกข่อยเท่าข่อยละลับนะข่อยเมื่อยรถยังมา ฮอดใจเลยอยู่นี่
โอ้ยข่อยอ่านเบิ่งไปว่าหันนี่แม่เฒ่าเอ้ยมาคือคุณแต่คือยังเคยได้ยิน
คุณอยู่ใส่
เนี่ยอยุธยา บางปะอิน
นั่น
แล้วก็ลำลูกกาปทุมธานีรังสิต
โอ้ย ข่อยกับคุณคือกันเท่า
ก็คุณคือกันกับข่อยอยู่
ข่อยได้ยินอยู่ใส่นอ
อยู่วิทยุวะ
เมียนอยู่ข่อยฟังวิทยุเมียน ผู้ใดมาเหรอ
ไม่พ้นเด้
เมียนอยู่บ่ มันจะคือสิเจออะไร
เฮ้ยจะได้เจอว่าอะไรเราข่อยฟังหนูจังหยังเนี่ย
นี่มาวางไหนเขา
เอาปัญญาไม่พ้นละวาจังซี่เด้
วางไหน
ตั้งแต่ลังสิตจนไปติดบางปะอินพหลโยธินมีของกินไม่น้อย
เมียนอีหลี
โอ้ยข่อยมันมีแต่อยู่ในเพ่นซื่ออยู่นี่มันก็มีก็นี่แม่
เอ้ยข่อยมาเห็นเลี้ยวบ้านเนี่ย
มาพ่อไม่พ้นเบาแล้ว
นี่ล่ะเขา เพิ่นมากันมาออกจากบ้านเพราะเห็นดานเดี่ยนไก่มันเตือนน้องละเต่าเอ้ยหมอมันเคยเห็นก็ได้เห็นหมอมันเคยพ่อก็ได้พ่อ
เอาไปเว้าสู้พี่น้องวัดคนน้ำใสเอาปั้นมามาหอดหวังไปไม่พ้น
เอ้ยบ้านนั้นหมดแล้วเต่าก็ต้องห่วงไปบ้านนี้ไป
อยุธยา ก็เลี้ยวได้กระเบ็ดใส่บางปะอินนี่ หูได้ยินนอเขาจา ว่าภาคกลางนอเขาเน้นว่าหูบ่เป็นเลยใจน้อยสิจ้าจ้าบ่น่าเบิ่ง บัดนี้รถเล่นถึงหัวลำพงใหญ่กว้าง เมืองหลวงตั้งฟัง นคร นะสองตาใหญ่ใจห้วนเบาเฮียงหนสิไฟ จากว่าไทยนอนลือเก็บเว้านำบ่เป็นซ้ำโอ้ยใหญ่เอ้ยจังแม่นกำสองเท่า อันไทยเฮาบ่ฮู้ทิ้ง ละคักละเด้อใหญ่นี้ค่อยลดมือแปดด้านนะจากสิตา อันว่าจังได นะคิดว่าออกซอกบ่ได้พอปันไกลถึกเขาตีของก็มีอยู่ลุงหลังได้นั่งมึนน้อยยืนสื่อขัดละเลือสองเท่า ของน้อยเงา บ่เข้าทาละยืนยีตึงลึงลาเนี่ย เบิ่งหน้าก็เท่านั้นกับพ่อดังเจ้าดัง กัน นะ
ลงรถเลยได้ป่ะในเตารถจอดแล้วลงรถเร็ว
ฮอดบองไหนละเท่าเนี่ย
นี่ละสถานีหัวแมวโพงเท่าป้า คนนี้จังมากักมาแหน่เถอะ
เพราะว่าเราสถานีติเนี่ย ว่าเฮ็ดจังไหนล่ะเท่า